นิทานเรื่องนากขี้กลัว เรื่องและภาพโดยปิติพร วทาธิยาภรณ์ คำโดยน้านกฮูก นากน้อยเป็นนากตัวเล็กๆ อาศัยอยู่กับพี่น้องที่ริมแม่น้ำ นากน้อยเป็นนากขี้กลัว เจออะไรก็มักกลัว วันหนึ่งนากน้อยตื่นเช้ามาก ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นากน้อยเดินมาเจอเงาดำๆ เหมือนสัตว์ประหลาดคอยาวๆ ที่มีเขี้ยวแหลมๆเลยละ โอ้ น่ากลัวจังเลย นากน้อยวิ่งหนีทันที สัตว์ประหลาดจะกัดฉันแล้ว ช่วยด้วย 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 นากน้อยวิ่งมาเจอสิงโตน้อยกำลังอ้าปากกว้าง โอ้ น่ากลัวจังเลย นากน้อยวิ่งหนีต่อไป สิงโตน้อยจะกินฉันแล้ว ช่วยด้วย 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 นากน้อยวิ่งมาเจอช้างน้อยกำลังยกขาขึ้นมา โอ้ น่ากลัวจังเลย นากน้อยวิ่งหนีต่อไป ช้างน้อยจะเหยียบฉันแล้ว ช่วยด้วย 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 นากน้อยร้องโวยวายพลางวิ่งไปแอบหลังต้นไม้ เพื่อนๆวิ่งตามมาดูด้วยความเป็นห่วง เธอวิ่งหนีอะไรหรอนากน้อย เพื่อนๆถาม ฉันวิ่งหนีพวกเธอแหละ นากน้อยตอบเสียงสั่น วิ่งหนีพวกเรา เพื่อนๆพากันงง ฉันวิ่งหนีสิงโตน้อยเพราะเธออ้าปากกว้าง ทำท่าจะกินฉันนี่ นากน้อยเล่า ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันกำลังอ้าปากหาวอยู่ต่างหากล่ะ สิงโตน้อยบอก ฉันวิ่งหนีเม่นน้อยเพราะเธอทำตัวพองจนขนแหลมๆตั้ง ทำท่าจะสะบัดขนใส่ฉันนี่ นากน้อยเล่า ไม่ใช่ซะหน่อย ฉันกำลังบิดขี้เกียจต่างหากล่ะ เม่นน้อยบอก ฉันวิ่งหนีช้างน้อยเพราะเธอจะยกขาขึ้นมา ทำท่าจะเหยียบฉันนี่ นากน้อยเล่า เป็นไม่ใช่ซะหน่อย ฉันกำลังออกกำลังกายต่างหากล่ะ ช้างน้อยบอก งั้นขอโทษนะเพื่อนๆ แต่เมื่อเช้านี้ฉันเจอสัตว์ประหลาดคอยาวๆ มีเขี้ยวแหลมๆ มันทำท่าจะกัดฉันด้วยละ นากน้อยบอก เอ๊ะ ในป่าของเรามีสัตว์ประหลาดด้วยเหรอเนี่ย เพื่อนๆต่างแปลกใจและสงสัยจึงขอให้นากน้อยพาไป โธ่เอ้ย นี่ไม่ใช่สัตว์ประหลาดซะหน่อย ยีราฟกำลังกินใบไม้ต่างหากล่ะ เพื่อนๆพากันโล่งใจแล้วเตือนว่า ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ทีหลังดูให้ดีๆก่อนนะนะ จ้า ขอโทษจ้า นากน้อยรับคำอย่างเขินๆ